พ่อลอย
อร่อยจะมีคนมาขายอะไรให้อ่ะ ขาย
สวัสดีครับ เต้ยนะครับ
เต้ย
อ๋อแล้วอ๋อแล้ว แล้วไอ้คำที่ว่าเราใจเด็ดเนี่ย ฟางเส้นสุดท้ายคืออะไรต้องกลับมาหาพี่ชายคนโตของตัวเองละ
หนึ่ง กูต้องไม่ยอมตายก็ต้องเลี้ยงทากเลี้ยงขันกูไว้เพื่อรอลูก
โอ้
นี่แหละ
เป้าหมายเดียวเลย
เป้าหมายเดียวเลย
รู้ใช่ไหมว่าเต้ยมาทำไมนี่
รู้
รู้ว่า
เห็นว่า จะพาลูกมาหาหรือไงนี่แหละ
ไอ้ยา
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้